แป้นพิมพ์หายไปคีย์บอร์ดหายไป มีวิธีแก้ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ที่หนึ่งบอกไว้ข้างต้นนะครับ จะพิมพ์แชทคีย์บอร์ดไม่ขึ้นมาให้เราเห็นคีย์บอร์ดมันใช้ไม่ได้ ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมเปิดอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ซิมเน็ตหรือว่า Wi-Fi ก็ได้นะครับ ให้ไปที่ Play Store รอแป๊บหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในแถบค้นหาแอปของ Play Store นะครับ จะมีรูปไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ไปกดที่รูปไมโครโฟนพอเรากดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็พูดลงไปว่าคีย์บอร์ดตามนี้ครับ คีย์บอร์ด พอพูดเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะ list รายการแอปคีย์บอร์ดต่างๆ มาให้เราเห็นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเลือกติดตั้งได้ตามความชอบของท่านผู้ชมเองเลยนะครับ ในที่นี้1จะติดตั้ง Gboard นะครับ ท่านผู้ชมจะติดตั้งเหมือน1ก็ได้นะครับ Gboard ตัวนี้เป็นของ Google เองนะครับ เราก็กด Gboard หลังจากนั้นกดติดตั้ง วิธีนี้เราอาศัยวิธีการใช้เสียงพูดเราเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดไม่โชว์ให้เราเห็นนั่นเองนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด เปิดใช้ในการตั้งค่า ให้มาโยกสวิตช์ Gboard ตัวนี้ครับ กดตกลง กดไปที่เลือกวิธีป้อนข้อมูล ให้ไปติ๊กที่ Gboard ในหน้านี้เขาจะให้เราตั้งค่าภาษานะครับ หรือว่าธีมต่างๆกำหนดค่าแก้ไขข้อความอะไรต่างๆเนี่ยครับ สามารถปรับตั้งค่าตามที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษานะครับเลือกกดเลือกภาษา ท่านผู้ชมจะเพิ่มภาษาอะไรเข้าไปนะครับ ก็กดเพิ่มได้เลยนะครับ ให้มากดด้านล่างครับ เพิ่มแป้นพิมพ์ อันนี้ก็เลือกเลยครับว่าเราจะเอาภาษาอะไรนะครับ ในที่นี้เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ ในหนึ่งก็จะเอาอังกฤษนะครับ หนึ่งก็จะเอาอังกฤษสหรัฐอเมริกาตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกอีกนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ แบบลายมือนะครับ หรือว่าเอาแบบต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะครับนะฮะมีแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ในที่นี้หนึ่งก็จะเอาเป็นแบบตัวแรกมาตรฐานของเขาแล้วกันนะครับ เมื่อเลือกได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มากดด้านล่างครับ เสร็จ หลังจากนี้แล้วนะครับ เรากดออกไปครับ กดออกไปได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เรากลับเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ ไปกดที่ช่องแชท เห็นไหมครับว่าแป้นพิมพ์ของเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการแก้ไข อาการที่แป้นพิมพ์ของตัวเครื่องหรือของระบบเรามันหายไปนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แป้นพิมพ์ตัวเก่ากลับมานะครับ วิธีแบบนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือรีเซ็ตการตั้งค่า แล้วก็แบบล้างเครื่องแบบคืนค่าโรงงานนะครับ ซึ่ง 2 วิธีหลังนี้นะครับ ถ้าทำแล้วข้อมูลในเครื่องมันจะหายมันก็จะยุ่งยาก เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้คีย์บอร์ดของเราก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน 1 โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ